รับเหมาเฝ้ายามเหมือนเดิม ร้องเพลงฟังนะ วนฟู ยินดีที่เธอสุข เสมอ ขอบคุณที่พบกัน ขอบคุณช่วงเวลา ขอบคุณลม พัดพาเธอมาเจอฉัน ขอบคุณความทรงจำ ขอบคุณทุกรอยยิ้ม ที่ทำให้ได้รู้ ก็มีความสุขเลย เฝ้า มอง ไม่ห่วงไม่เหินไม่เคยหายห่วง ยังห่วงเสมอ แต่ต้องจำใจ ร่ำร้อง หลั่งไหลออก น้ำไปในหัวใจ ปล่อยเธอไป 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 ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าสุขและเศร้ามันเป็นอย่างไร ฉันยินดีเสมอเมื่อเธอเลือกทางเดินใหม่ ทุกครั้งที่นึกถึงหัวเราะร้องไห้ปนเปกันไป แม้หัวใจสลายเสียใจแค่ไหน แต่ฉันก็ยินดี ยินดีที่ได้พบเธอ ยินดีที่เธอจาก ยินดีที่เธอสุข เสมอ ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าสุขและเศร้ามันเป็นอย่างไร ฉันยินดีเสมอเมื่อเธอเลือกทางเดินใหม่ ทุกครั้งที่นึกถึงหัวเราะร้องไห้ปนเปกันไป แม้หัวใจสลายเสียใจแค่ไหน แต่ฉันก็ยินดี ยินดีที่ได้พบเจอ ยินดีที่เธอจาก ยินดีที่เธอสุขเสมอ เนี่ย กดไลค์กดแชร์มาสองวิสามวิสี่วิห้าวิ กดไลค์กดแชร์ให้เรียบร้อยจะไปไหนก็ไป ฝนตกหน่อย ตกนะฝนตก ฝน ตกฝนตก ร้องเพลงนี้เดี๋ยวฝนตก เนี่ย ยุคเก้าศูนย์ ฟังเพลงยุคเก้าศูนย์ไหม จะซื้อหนังสือเพลงไม่มีเวลาซื้อเลยไม่มีตังค์ซื้อหนังสือเพลงเลย เกียจจด อาจจะมีบางทีฉันดูสับสน มีใครบ้างไหมสักคน ยอมทนรับฟังเรื่องราว